ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เอาประเด็นเนี้ยเรื่องนี้ไปถามบิ๊กโจ๊กด้วย ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ย นะครับท่านว่ายังไง ซึ่งทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าว นะครับบอกว่าการสั่งให้ข้าราชการตำรวจรายนี้ออกจากราชการไว้ก่อน หากเป็นการปฏิบัติตามคำแนะนำของคณะกรรมการสอบสวนที่ตั้งขึ้น ย่อมจะทำให้การพิจารณาเหตุแห่งการกระทบสิทธิของผู้นั้นและความจำเป็นที่จะต้องสั่งให้ผู้นั้นออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกระบวนการตามกฎหมายและเป็นธรรม แก่ผู้ถูกสอบสวน และการนำความกราบบังคมทูลตามมาตรา 140 วรรคหนึ่งย่อมเป็นไปด้วยความชอบธรรม บิ๊กโจ๊กบอกว่าก็ต้องไปถามคณะกรรมการกฤษฎีกา
อืม
ซึ่งคณะที่เป็นคนพิจารณาประเด็นนี้เนี่ยคือคณะที่2ที่มีนายวิษณุเครืองามดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการ เพราะถามว่าความเห็นเป็นแบบนี้เนี่ย ในสถานะ บิ๊กโจ๊กเองถือว่ายังรับราชการอยู่หรือไม่ พลตำรวจสุรเชษฐ์กล่าวว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ฐานะก็ยังงงๆ ไม่รู้เลย
<chuckles>
ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าจะเดินหน้ายื่นหนังสือเรียกร้องความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ พลตำรวจสุรเชษฐ์บอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเนื่องจากเรื่องอยู่ในกระบวนการอยู่แล้ว ส่วนกิจกรรมล่าชื่อเพื่อถอดถอนกรรมการปปช.นะครับ ก็ทางบิ๊กโจ๊กที่ตั้งเว็บไซต์หักพาน .com เอาไว้และบอกว่าปฏิบัติการเนี่ยชื่อว่าปฏิบัติการกวาดบ้านให้ปปช. 6 โมงเย็นที่ผ่านมาครับพบว่ามีคนมาลงชื่อแล้วเนี่ย 20,107 คน
อืม
ก็ทะลุเป้าแล้ว
ทะลุแล้วถึงเป้าแล้ว
แต่คงจะต้องลงเผื่อเอาไว้ก่อน
ครับ
เพราะบางทีมันก็จะมีเรื่องเอกสารหรืออะไรไม่สมบูรณ์ได้
เออ
ส่วนใหญ่พวกนี้เวลาเข้าชื่อก็จะลงชื่อเผื่อเอาไว้
ครับ